สวัสดีครับผมดร.พีทเทพชีวะนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องเลือดของเราดีกว่า หลายคนเคยสงสัยไหมครับว่าเลือดของเราเนี่ยมีกี่ลิตร อันนี้บอกก่อนนะครับว่า เป็นที่สงสัยกันมากเลยบางคนบอกว่า8ลิตร10ลิตรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยถามก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยปริมาณเลือดในร่างกายก็ไม่เท่ากันจริงไหมครับ เช่นคนที่ขนาดตัวแตกต่างกันมากเนี่ย เช่นเด็กก็ขนาดหนึ่งเด็ก3ขวบก็ขนาดหนึ่ง5ขวบก็ตัวประมาณหนึ่งผู้ใหญ่ เช่นพวกตัวใหญ่ๆพวกนักกล้ามเนี่ยอันนี้ก็อีกขนาดหนึ่งปริมาณเลือดในร่างกายย่อมแตกต่างกันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยในการคิดปริมาณเลือดในร่างกายเนี่ยครับก็จะดูที่น้ำหนักเป็นหลัก วิธีสังเกตก็คือผมบอก ขนาดประมาณให้ละกัน ถ้าคนหนัก50กิโล จะมีเลือด5ลิตร นึกออกแล้วนะครับ ถ้าหนัก60กิโลมีเลือดกี่ลิตรครับก็6ลิตรถ้าหนัก75กิโลก็มีเลือด 7.5 ลิตรนี่คือปริมาณเลือดในร่างกายหรือถ้าเกิดบางคนเนี่ยหนักเยอะๆหน่อย100กิโลก็มีเลือด10ลิตร ถ้าคนเราเนี่ยสูญเสียเลือดเกิน 30% ของร่างกาย จะถึงแก่ความตาย ยกตัวอย่างเช่น เราน้ำหนัก100กิโล แสดงว่าเรามีเลือด10ลิตรถ้าเราสูญเสียเลือดเกิน3ลิตร เราก็จะถึงแก่ความตาย นะครับเพราะว่าร่างกายก็ขาดเลือดขาดน้ำนะครับในปริมาณที่มากเกินไป ต่อมา เลือด เป็นเซลล์หรือเนื้อเยื่อครับถามก่อนนี่อันนี้เด็กไทยหลายคนจะชอบตอบผิดมากเลย และจะชอบสับสนกันด้วย เลือดเนี่ยถ้าใช้คำว่าเลือดเนี่ยเลือดเป็นเนื้อเยื่อครับเพราะประกอบด้วยเซลล์เม็ดเลือดหลายๆชนิดเนี่ยทั้งเซลล์เลือดแดงเซลล์เลือดขาวชิ้นต่างเนี่ยประกอบกัน อันนี้ดังนั้นเลือดคำว่าเลือดเนี่ยจึงจัดว่าเป็นเนื้อเยื่อ แต่ถ้าเกิดครูใช้คำว่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือด ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว อันนี้จัดเป็นเซลล์ครับ คราวนี้มาดูก่อน องค์ประกอบของเลือดเราเนี่ยนะครับใน 100% เนี่ย จะประกอบด้วยของแข็งเนี่ย 45% ของเหลว 55% ไอ้ส่วนที่เป็นของเหลวเนี่ย เราเรียกว่าพลาสมาหรือน้ำเลือด แต่ไอ้ส่วนที่เป็นของแข็ง 45% เนี่ย ก็คือจะประกอบด้วย3อย่างคือ 1 เซลล์เลือดแดง 2 เซลล์เลือดขาว 3 คือเกล็ดเลือดเรา เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยตอนแรกเกิดเนี่ยมันจะมีนิวเคลียสแต่ตอนหลังเนี่ยนิวเคลียสมันหายไปทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันบุ๋มลงไปดูคล้ายๆโดนัท หรืออาจจะดูคล้ายๆบุ๋มไปเหมือนลำเรือ ถามว่าการที่บุ๋มลงไปมีประโยชน์อย่างไร ก็เพื่อที่จะลำเลียงออกซิเจนและฮีโมโกลบิน แล้วลำเลียงออกซิเจนอันนี้ก็ไปเลี้ยงเซลล์หรือเนื้อเยื่อต่างๆภายในร่างกายได้ นี่คือ ลักษณะของเม็ดเลือดแดงครับตามภาพนี้ เม็ดเลือดแดงครูบอกก่อนว่าอายุของเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะมีอายุ120วัน จากนั้นพอครบ120วันก็เสื่อมสภาพและถูกทำลายออกไป ในเมื่อถูกทำลายแล้วถูกทำลายออกทางไหนครับก็คือทางอุจจาระของเรานั่นเอง ก็จะเป็นของเสียประเภทหนึ่ง ต่อมาก็คือ เม็ดเลือดขาวอันนี้ใช้ทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรค นะครับเวลามีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเซลล์เลือดขาวเนี่ยจะทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรค จริงๆเซลล์เลือดขาวมีหลายชนิดนะครับทั้ง monocyte leukocyte แล้วก็ basophil eosinophil อะไรพวกนี้นะครับจริงๆเนี่ยอันนี้จะลงลึกละเดี๋ยวครูค่อยพูดจำแนกไปอีกทีนึง อันนี้ทำที่สร้างแอนติบอดีมากำจัดเชื้อโรค อายุของเลือดขาวเนี่ยจะมีอายุประมาณ 7-14 วัน ต่อมาก็คือเรื่องของเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดเนี่ย ทำหน้าที่เกี่ยวกับการห้ามไม่ให้เลือดไหล สมมติ เราเล่นกับน้องแล้วน้องเอามีดบาดนิ้วเรานิดนึงเลือดไหลใช่ไหมครับ คราวนี้ ร่างกายเรานะครับจะมีการสร้างเส้นใยอย่างหนึ่งเรียกว่าเส้นใยไฟบิน มา สมานกันเป็นตาข่ายเนี่ยที่บาดแผล แล้วจากนั้นเนี่ยเกล็ดเลือดก็จะมาอุดตามช่องโหว่ของตาข่ายนั้นปุ๊บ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 เนี่ย เหมือนกับมีตาข่ายรองรับแล้วมี วัสดุบางอย่างเนี่ยมาอุดอุดอุดไว้อ่ะอันนี้คือเกล็ดเลือด จนกว่าแผลเลือดจะหยุดไหลและแผลเนี่ยจะแห้ง เมื่อแผลแห้งแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นสะเก็ดแผล แล้วก็ค่อยหลุดลอกออกมา ซึ่งหลายคนจะชอบแกะสะเก็ดแผลจริงไหมครับแบบพอแผลแห้งแล้วจะเริ่มแกะสะเก็ดแผลก่อน เพราะว่ามันคันจริงไหม แล้วแกะส่วนเพราะเราจะชอบแกะส่วนไหนก่อน รอบรอบใช่ไหมครับตามธรรมเนียมจริงไหม โอเคครับนี่คือ เรื่องของเลือดคร่าวๆนะครับที่ครูเนี่ยอยากเอามาอธิบายให้ฟัง โอเคครับวันนี้ครูขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย